ผมก็ยืนยันตลอดเวลาว่าว่ายังเรายังทำงานกันดีอยู่นะครับกับพรรคร่วมกับรัฐมนตรีทุกคนรัฐมนตรีทุกคนพยายามทำงานกันหนักมากตรงตรงนี้ก็ถ้าเกิดก็ฟังจากผมคนเดียวแล้วกันนะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่มาผมก็จะบอกเองแล้วกัน
ท่านนายก
ไม่มีครับก็นอกจากว่าเราเราเราก็ต้องฟังความเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับเรื่องความเห็นเรื่องความเสนอแนะเรื่องความเดือดร้อนเป็นเรื่องที่รัฐมนตรีทุกท่าน ให้ความสนใจ เพราะว่าจริงๆแล้วครม.สัญจรนัดแรกเราก็ไปภาคอีสานมาเจอหนองบัวลำพูก็จะลงไปภาคใต้เลยแต่ต่อไปเป็นภาคเหนือก็ก็สับเปลี่ยนกันไปครับ นะครับก็ต้องไปดูแลให้ทั่วถึงนะครับไปรับฟังปัญหา แล้วก็ไปชี้แจงถึงโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับ
การชี้แจงเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ก็ต้องมีการชี้แจงครับก็ต้องมีการชี้แจงตลอดนะครับเราเราเราในพื้นที่ก็มีคนมาร้องเรียนใช้คำนี้ก่อนใช้คำว่าร้องเรียนทุกๆเรื่องอยู่แล้วครับรัฐบาลเองก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องต้องรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาพืชผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ infrastructure ต่างๆเราเราเราต้องรับฟังอยู่แล้วครับนะครับ
แต่ยืนยันว่าโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์มากกว่าที่จะนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็ไปพูดคุยครับผมว่ายังยังยังมีการเรายังทำได้อีกในในในแง่ของการต้อง เรื่องของการสื่อสารแล้วก็รับฟังความคิดเห็นครับ ก็รับฟังนะครับแต่ว่าก็เห็นอยู่นะครับเมื่อวาน ผมกลับมาถึงกรุงเทพประมาณ สิบโมงครึ่งตอนเช้าของวันศุกร์นะครับสองทุ่มกว่าผมมาที่เชียงใหม่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการลงพื้นที่เรื่องของการให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชน พื้นที่เนี่ยเราให้ความสำคัญสูงสุดนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะลงไประนองพรุ่งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีตารางลงไปหลายๆจังหวัดด้วยนะครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้ นะครับให้ความสำคัญ
ท่านคะขณะ ค่ะ
อย่างมาก ก็ยืนยันตลอดเวลาว่าว่ายังเรายังทำงานกันดีอยู่นะครับกับพรรคร่วมกับรัฐมนตรีทุกคนรัฐมนตรีทุกคนพยายามทำงานกันหนักมาก
ค่ะ
นะครับตรงตรงนี้ก็ถ้าเกิดก็ฟังจากผมคนเดียวแล้วกันนะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่มาผมก็จะบอกเองแล้วกัน
ท่านนายก
ผมว่าทุกคนมีการประเมินผลกันตลอดเวลานะครับเรามีการติชมเรามีการเสนอแนะกันตลอดไม่จำเป็นต้องหกเดือนหรือสามเดือนหรือหนึ่งปี
แต่ว่าถ้าพรรคพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนอยากจะมีการปรับครม.ก็สามารถเสนอมาที่นายกได้ใช่ไหมคะ
เรารับฟังหมดตลอดครับรับฟังหมดตลอดครับแต่เราเองเราผมผมว่าตอนนี้เท่าที่ได้ยินมานะทุกท่านเองก็ก็มัวแต่ง่วนกับการทำงานอยู่นะครับยังไม่ได้มาสนใจเรื่องนี้หรอกนะครับเพราะความเดือดร้อนอย่างที่บอกก็ทุกคนก็รู้อยู่ว่าว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมันเยอะอยู่แล้ว วันนี้ทุกคนที่เราพูดพูดกันอยู่ทุกคนเนี่ยผมว่ารัฐมนตรีหลายท่านก็ลงพื้นที่กันอยู่ พอเราลงไปพื้นที่ต่างจังหวัดไปครม.สัญจรเราก็อยากจะรับฟังเรื่อง ที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วแน่นอนครับผมเชื่อว่ามีเรื่องที่จะต้องร้องเรียนขอความช่วยเหลือบ่นเยอะนะครับหน้าที่เราก็เป็นรัฐบาลที่ต้องฟังความเห็นของประชาชน แล้วก็อะไรทำได้เราก็จะต้องพยายามทำออกไปให้ได้นะครับ ไม่มีครับก็นอกจากว่าเราเราเราก็ต้องฟังความเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับเรื่องความเห็นเรื่องความเสนอแนะเรื่องความเดือดร้อนเป็นเรื่องที่รัฐมนตรีทุกท่าน ให้ความสนใจนะครับเราต้องใส่ใจด้วย